วันนี้เรามาแชร์ไอเดียนะครับเรื่องการบริหารสภาพคล่องสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่ มีประกันสังคมนะครับ ถ้าพูดถึงประกันสังคมแล้วนะครับมนุษย์เงินเดือนทุกคนนะครับหรือพนักงานบริษัทเนี่ยก็จะมีทำไว้นะครับที่ฐานเงินเดือนอาจจะประมาณถ้าเริ่มต้นสตาร์ทใหม่ก็อยู่ที่ฐานเงินเดือน 15,000 นะครับซึ่งก็เป็นฐานสูงสุดที่ประกันสังคมเขาเรียกเก็บเรานะครับก็คือประมาณเดือนละ750 บาทนะครับผมอันนี้ก็คือฐาน จากฐาน 15,000 บาทนะครับถามว่า ถ้าพูดถึงการบริหารสภาพคล่องเราก็ต้องคิดถึงเรื่องของทุนสำรองฉุกเฉินเวลาเราโดนไล่ออกจากงาน อันนี้พูดถึงเคสโดนไล่ออกจากงานนะครับ เรามาดูว่า ถ้าต้องเก็บ เงิน บริหารเงินฉุกเฉินเนี่ย 3-6 เดือนเราควรเก็บกี่บาท ถ้ามีประกันสังคมอยู่นะครับ เรามาดูเงื่อนไขของประกันสังคมก่อนนะครับกรณีโดนไล่ออกนะครับผม เขาจะชดใช้ไม่เกิน200วันนะครับแล้วก็ให้เงินชดเชยสูงถึง 70% เลยนะครับเช่นเราจ่ายประกันสังคมฐานที่ 15,000 บาทเนี่ย เราจะสามารถเรียกเงินชดเชยได้ เดือนละ 10,500 บาทโอเค 10,500 บาทครับ ยาวๆเลย6เดือนนะครับก็ถือว่า cover ในส่วนเหนือนะก็จะมีประกันสังคมเนี่ยช่วยเราเดือนละ 10,500 บาทอยู่แล้วนะครับนี้เราก็จะต้องไปสำรวจว่าเราใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่นะครับผมทำค่าเฉลี่ยมาสมมติ เริ่มต้นทำงานใหม่ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยตกอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับเราก็จะเอา 12,000 บาทตั้งนะครับลบด้วยส่วนที่ประกันสังคมให้เรามานะครับนั่นคือ 10,500 บาท ดังนั้นเราควรจะเก็บเพิ่มนะครับอย่างน้อยเนี่ยเดือนละ 1,500 บาทนะครับ สมมติว่าเก็บเพิ่ม สูงสุดเลย6เดือนนะครับ ก็ควรจะมีเงินเก็บนะครับสักประมาณ 9,000 บาทนะครับสำหรับใครที่มีประกันสังคมนะครับก็ถือว่าท่านเนี่ยค่อนข้างโชคดีนะครับเรื่องของการวางแผนสภาพคล่องเนี่ยก็ทำได้ง่ายนะครับมีเงินเก็บ 9,000 นะครับก็ถือว่าครอบคลุม ค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน 3-6 เดือนเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็แชร์ไอเดียดีๆก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พวกเราด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับผม